ส้มตำยังนะ
ส้มตำตีนไก่ระเบิดครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้มาพบกันกับเชฟฟันน้ำนมครับ
ครับมื้อนี้เฮ็ดหยังกินครับ
ตำส้มตำให้แม่กินครับ
ครับอ่ะจัดการด้วยเฮ็ดหยังก่อน มีหยังในเครื่องปรุงเขาอ่ะ
อืมมีตีนไก่ครับแล้วก็บะเขือเคียครับแล้วก็กระเทียมแล้วก็พริกแล้วก็มะนาวแล้วก็มะละกอครับแล้วก็น้ำปลาครับแล้วก็ปลาร้าครับแล้วก็ผงชูรสครับ
อ่าเอาหยังใส่ก่อน
ใส่พริกครับ
ใส่พริก
แล้วก็พริกครับ
เอาพริกใส่ก่อนเลยตำ
ใส่นี่นิดหน่อย
เออใส่เลยจัดการเลยตรงไหน แหลกยังแหลกยัง
ถามว่าครับ
ใส่มะเขือเทศ
พอก่อน
เฮ้ย
เดี๋ยวชิมก่อน อ่ะ
แสบครับ
แม่บีบให้เลย
อ่ะ ทัพพีมา น้ำปลา ที่ขาดไม่ได้
ปลาร้า
ปลาร้านัว
ปลาร้าสุดพิเศษ นั่นเหรอแม่
ๆอืม ไป โฆษณาต้องเข้าแล้ว
อ่าคลุกเข้าให้เข้ากันครับ
ไหนชิมสิ
ลองชิมมึงดูแซ่บบ่
ตักมาให้ชิมดิ อืมอร่อยละเอา ตีนไก่ลง
เว้ย นั่นมันกินมะ วู้น่ากินชัด
อ่าคนเลย
ๆแม่คิดได้ยังไงอ่ะ
อ่าโอเคละอ่าตักใส่จานเลย ดีๆให้แม่จับโคกให้มันสิเฮีย
อืม
ค่อยๆ
หมดยัง หมดยัง ฮะ
หมดแล้ว
เอายกให้โชว์ดู
อู้
โอ้ ต้มต้มตำยังนะส้มตำยังนะ
ส้มตำตีนไก่ระเบิดครับ
เต็มตำตีนไก่ระเบิด
เริ่มจริง
ป่ะป่ะ มาแล้วมาแล้ว ส้มตำอร่อยอร่อย
นี่ครับวันนี้มาพบกับเชฟฟันน้ำนมครับ
เดี๋ยวเวลากินแล้วครับ
ครับ
ส้มตำส้ม
เวลากินกินเขาแล้วครับ เอ้าลืมอย่างตกมา
กินยังนะ
นี่เด้
เจ๊
พอทุกอย่างอาหารทุกอย่างอยากกินที่ก็ต่างๆนะขอบคุณครับ
เอาทุกอย่างมีค่า
ทุกอย่างมีค่าต่างๆนะผมก็ให้กินขอบคุณครับ
ชิมมันดู
อืม
ฝีมือให้เชฟฟันน้ำนมเสียบทำต่อไป อืม
เรากินอันนี้กัน
มาครับหนึ่งหอมกัน
เอาเลยไหมครับเอาเลยครับ
ทำตีนก่อน ไม่ค่อยนะ โอ้ย ซูซ่า
มันทำไมจังเลยอะครับ
อืม
ไม่จังเลยอะครับ
พริกหาหน่วย
ถ้าเขาพริกกล่องเพชรมันแบบครับ
ครับ
หืม ถ้าจะได้อะไรไม่ได้ครับ
ครับ
จักหนึ่งค่ะ
ฝากด้วยผมฝากด้วย
ฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมไปบ้านจังหนึ่งนะครับ กดไลค์เฟซเฟซบุ๊กนั่นผมด้วยนะครับ
ครับ
ถ้ากลับไม่จับก็ได้อะ
อืมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ครับ